ครับสบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้ก็ฝนตกพี่น้อง บ่ได้ออกไปเฮ็ดงานอีกแล้ว บรรยากาศเนาะฝนตก มื้อนี้เฮาก็สิไป บ่ได้เฮ็ดงานเฮาก็สิไปหาย่างเล่นเนาะ เพราะว่าฝนเช้าก็สิไปย่างเล่นเนาะ เพราะตอนนี้ออกมาซื้อกาแฟเนาะฝนตก โอ้ โซ่ย่างเข้ามา นี่ ฝนตก ว่าสิได้ไปเที่ยวเนาะ หัวหน้าก็ทักมาว่าให้มาขายของคือเก่าบัดนี้ ตอนนี้ก็มาเปิดร้านกลางสายฝนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เปิดร้านอยู่เนาะกลางสายฝนว่าสิได้ไปดินคัก เพราะว่าฝนก็ตกแห้งพี่น้องเอ้ย ว่าสิได้ไปเที่ยวตลาด เลยบ่ได้ไปซ้ำเนาะก็ขายของคือเก่าอีกอ้าว ขายก็ดีเนาะหยุดก็ดี ขายเราก็ได้เงินเนาะ เริ่มขายของคือเก่าแหละ บ่ได้ไปเที่ยวซ้ำ นี่ก็จัดของเนาะใกล้สิแล้วแหละ เหลือแต่ขนมปังหั่นเท่านั้นเนาะ ฝนก็ตก